สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพับเหรียญโปรยทานดอกรุ่งอรุณกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเราใช้ริบบิ้นอะไรบ้าง ดอกรุ่งอรุณของเราวันนี้นะคะ สวยน่ารักมากๆเลยค่ะ ข้างหน้าจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ส่วนด้านหลังค่ะ จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูค่ะ ริบบิ้นที่เราใช้วันนี้เราใช้ริบบิ้นสีส้มเบอร์สองค่ะ จำนวนสี่เส้น ความยาวก็อยู่ที่ ยี่สิบแปด เซนติเมตร เดี๋ยวเรามาเริ่มพับกันเลยดีกว่าค่ะ ในขั้นตอนแรกของเราค่ะ เราก็จะนำเอาริบบิ้นทั้งสี่เส้นค่ะมาวางเรียงกันแบบนี้ จากนั้นเดี๋ยวจะพับริบบิ้นลงมาค่ะ ประมาณ สิบ เซนติเมตรนะคะ จะมีด้านสั้นแบบนี้ค่ะ แล้วก็ด้านยาว ต่อจากนั้นเดี๋ยวเราจะทำฐานสีกันค่ะ โดยหยิบริบบิ้นออกมาสองเส้นนะคะ ใช้ริบบิ้นเส้นที่สองค่ะ คือเส้นนี้นะคะ คล้องเส้นแรกซ้ายมือค่ะ เส้นที่สามนะคะ เราจะนำมาคล้องข้างล่างเส้นที่สองค่ะ เส้นที่สี่นะคะ ก็จะนำมาลอดเส้นแรกค่ะ เราจะลอดทางซ้ายมือแบบนี้นะคะ แล้วก็กางริบบิ้นออกค่ะ ค่อยๆกางนะคะ แล้วก็เอานิ้วล้วงไปหยิบริบบิ้นเส้นที่สามค่ะ ให้เข้ามาอยู่ในเส้นที่สี่ จากนั้นเราก็ดึงให้กระชับนะคะ ก็จะได้ฐานสี่เรียบร้อย ต่อจากนั้นเดี๋ยวเราก็จะนำเอาเหรียญค่ะ มาวางไว้ตรงกลาง แบบนี้ค่ะ แล้วก็พับริบบิ้นข้างบนหนึ่งเส้นนะคะ ลงมาข้างล่าง พับขวามือไปซ้ายมือ พับข้างล่างขึ้นข้างบนค่ะ และก็เส้นซ้ายมือนะคะ เราก็จะนำมาลอดช่อง แบบนี้ค่ะ แล้วก็ดึงให้กระชับนะคะ พอกระชับเรียบร้อยแล้ว เราจะหันริบบิ้นไปอีกด้านหนึ่งนะคะ ด้านนี้ให้ดูริบบิ้นเส้นสั้นๆค่ะ เราจะนำมาลอดช่องแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะลอดแบบนี้ไปให้ครบทั้งสี่เส้นค่ะพอทำครบทั้งสี่เส้นแล้วนะคะ เราบีบให้กระชับ จากนั้นก็จะหันริบบิ้นมาอีกฝั่งหนึ่งคือฝั่งนี้เพื่อเตรียมตัวทำดอกไม้กันค่ะ โดยจะหยิบริบบิ้นเส้นข้างบนคือเส้นแรก พับไปด้านหลังค่ะ อย่างนี้นะคะ แล้วก็พับมาด้านหน้า ลักษณะนี้ จากนั้นใช้ปลายค่ะ เสียบเข้ากับช่องข้างๆของเขาเลย และปลายของริบบิ้นก็จะมาออกตรงกลางค่ะ ก็จะได้ริบบิ้นในลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวเราจะทำอีกสามเส้นนะคะ ให้ได้แบบนี้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะ ริบบิ้นก็จะมาอยู่ตรงกลางทั้งสี่เส้น จากนั้นเดี๋ยวเราจะใช้เส้นนี้เป็นเส้นแรกค่ะ หยิบขึ้นมา และเส้นนี้เป็นเส้นที่สองนะคะ ทับไปที่เส้นแรกค่ะ เส้นที่สามทับไปเส้นที่สองและเส้นที่สี่ค่ะ ทับลงไปที่เส้นที่สี่นะคะ แล้วใช้มือขวาค่ะ จับริบบิ้นในลักษณะแบบนี้ และม้วนแค่ครึ่งรอบนะคะ ใช้นิ้วโป้งซ้ายค่ะกดข้างบนนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะทำกลีบค่ะ โดยจะใช้ริบบิ้นข้างนอกนะคะ เป็นเส้นแรก ปิดริบบิ้นแล้วก็คว่ำปลายมาด้านหน้านะคะ แต่ก่อนที่เราจะเสียบให้ดูช่องนะคะ ช่องที่หนึ่งและช่องที่สอง ให้เราเสียบเข้าไปในช่องที่สองค่ะ แบบนี้นะคะ ทำไม่ยากหรอกค่ะ อันนี้ โอเค แล้วก็ดึงปลายนะคะ เส้นที่สองตามมาเหมือนเดิมค่ะ เราก็จะใช้นิ้วชี้ตรงด้านซ้ายนะคะ ดันตรงข้างซ้ายนิดนึง แล้วก็กลีบเขาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ แต่ถ้าเกิดเราไม่ดันนะคะ ก็จะไว้ดันตอนสุดท้ายที่เราจัดกลีบก็ได้นะคะ นี่ค่ะ เราก็เสียบลงไปเลยแบบนี้เขาก็จะพองๆนิดนึง แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาดันตอนจัดกลีบค่ะ นี่ก็กลีบที่สี่แล้วนะคะ เสียบเข้าไป พอได้ทั้งสี่กลีบแล้ว เดี๋ยวเราจะมาดันตรงนี้ค่ะ ตรงที่เป็นเนี่ยค่ะ เอานิ้วโป้งดันลงไป ดันกลีบนะคะนี่ค่ะ พอดันลงไปก็จะเห็นเกสรที่พุ่งสูงขึ้น แล้วก็จะเห็นกลีบที่ชัดเจนขึ้นนะคะ ค่ะ เราก็ดึงให้เท่าเท่ากัน สวยงามแล้ว ทีนี้ก็นำเอากรรไกรค่ะ มาตัดริบบิ้นส่วนที่เกินออกให้หมดแล้วเราก็ได้ดอกรุ่งอรุณน่ารักน่ารักนะคะ สีส้มๆ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดอกรุ่งอรุณของเรา